สวัสดีครับสำหรับเอกสารที่อยู่ในรูปแบบของรูปเล่ม ไม่ว่าจะเป็นรายงานหรือว่าหนังสือ เราก็จะเห็นนะครับว่าหน้าปกหรือหน้าแรกจะมีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะว่าจะเป็นจุดแรกที่ผู้อ่านจะได้เห็น และก็สัมผัสกับความน่าสนใจของข้อมูลที่อยู่ในเอกสาร หน้าปกจึงเป็นเหมือน landing page ของเอกสาร และมีความสำคัญไม่ต่างไปจากหน้าเพจของเว็บไซต์ หรือหน้าแรกของแอปพลิเคชันที่เราใช้กันบนมือถือ ดังนั้นในคลิปนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่าเราจะมีวิธีการในการนำภาพกราฟิก หรือว่าภาพถ่ายมาตกแต่งเป็นพื้นหลังให้กับหน้าปกของเอกสารของเราได้อย่างไร แต่ก่อนอื่นคุยกันก่อนนะครับว่าการแทรกหรือการนำรูปภาพมาทำเป็นพื้นหลังให้กับเอกสารที่พิมพ์ด้วยโปรแกรม Microsoft Word จริงๆ จะมีอยู่ด้วยกันหลายวิธี ดังนั้นวิธีการที่จะได้เห็นต่อไปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีทางเลือกในหลาย ๆ วิธีที่มีการใช้งานกันอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับสำหรับไฟล์ตัวอย่างที่นำมาสาธิตในครั้งนี้ก็จะเป็นเอกสารที่มีขนาด 244 หน้านะครับ แล้วก็เป็นเอกสารที่ผ่านการจัดรูปเล่ม และทำโครงสร้างที่สำคัญสำคัญ เช่น สารบัญเรื่อง สารบัญภาพ สารบัญตาราง ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะเหลือก็แต่เพียงการจัดรูปแบบของหน้าปกให้มีความสวยงาม ดึงดูด และมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ จากเอกสารที่มีทั้งหมด 244 หน้า เราจะไปที่หน้าปกครับ ที่หน้าปกตอนนี้ก็จะเห็นนะครับว่าเคอร์เซอร์ผมกระพริบอยู่ที่หน้าคำว่าการวิเคราะห์ข้อมูล นั่นหมายความว่าเมื่อมีการแทรกภาพเข้ามาในหน้าเอกสารหน้านี้ ภาพก็จะถูกวางลงไปในตำแหน่งที่เคอร์เซอร์กำลังกระพริบอยู่ แล้วก็จะทำให้ข้อมูลที่อยู่ถัดจากนั้นไปถูกผลักหรือว่าถูกเลื่อนตำแหน่งออกไปนะครับ งั้นเพื่อให้เห็นภาพผมก็จะทำการแทรกภาพเข้ามานะครับ โดยการไปที่ Ribbon Insert จากนั้นไปดูที่หมวด Illustration เลือกไปที่ไอคอน picture ครับ คลิกเข้าไปที่ลูกศรชี้ลงตรงนี้นะครับ จากนั้นเลือกรายการย่อยเป็น This Device ครับ ชี้ตำแหน่ง path หรือเส้นทางของโฟลเดอร์ที่ได้เตรียมภาพสำหรับนำมาทำเป็นหน้าปก ซึ่งผมก็ชี้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะเลือกภาพนี้ครับมาใช้งาน จากนั้นกดไปที่ปุ่ม insert ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ในกรณีที่ทดลองทำด้วยตัวเองอาจจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างจากผมเล็กน้อยนะครับ ทั้งนี้ก็จะขึ้นอยู่กับลักษณะของภาพ แล้วก็ข้อมูลที่อยู่ในเอกสารนั่นเอง ในขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะทำการกำหนดให้รูปภาพกลายเป็นพื้นหลังสำหรับหน้าปก โดยการดูให้แน่ใจนะครับว่าตอนนี้คลิกเลือกอยู่ที่รูปภาพที่เพิ่งแทรกเข้ามาครับ จากนั้นครับไปที่ Ribbon Picture Format Ribbon Picture Format จะปรากฏขึ้นมาก็ต่อเมื่อเราเลือกอยู่ที่รูปภาพนะครับ ดังนั้นถ้าหากเราเลือกหรือคลิกเลือกข้อมูลในส่วนอื่น เช่น ผมไปคลิกเลือกที่คำว่าการวิเคราะห์ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ Ribbon Format Picture หายไปชั่วคราวนะครับ ดังนั้นดูให้แน่ใจนะครับว่าได้คลิกเลือกอยู่ที่รูปภาพ จากนั้นครับไปที่ Ribbon Picture Format ไปที่หมวด Arrange ครับ แล้วก็เลือกไปที่ Position คลิกไปที่ลูกศรชี้ลงครับ เลื่อนไปที่คำสั่ง More Layout Option ที่ Dialog Box Layout เลือกไปที่แท็บ Text Wrapping ครับ จากนั้นเลือกไปที่ตัวเลือก Behind Text เพื่อเป็นการกำหนดค่านะครับว่าให้รูปภาพไปอยู่ด้านหลังตัวอักษร ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็จะทำให้ตัวอักษรหรือข้อมูลอื่น ๆ ที่เคยถูกผลักตำแหน่งออกไปนะครับ เขาจะกลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิม เพราะว่าเราได้กำหนดให้รูปภาพไปอยู่ในพื้นที่ด้านหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกปุ่มโอเคนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ตอนนี้ก็จะเห็นนะครับว่ารูปภาพจะอยู่ภายใต้พื้นที่ Margin ของหน้าเอกสารที่เราได้กำหนดเอาไว้ ถ้าหากเราต้องการปรับพื้นที่ของรูปภาพให้เต็มหน้ากระดาษ เราก็สามารถที่จะคลิกไปที่มุมใด ๆ ของรูปภาพนะครับ และทำการปรับขนาดโดยในระหว่างที่มีการปรับขนาดของรูปภาพให้กดแป้นชิปค้างไว้นะครับ เพื่อที่ว่าสัดส่วนของรูปภาพจะได้ไม่ผิดเพี้ยน หลังจากนั้นก็ปรับขนาดรูปภาพตามความต้องการครับ โดยในครั้งนี้ผมจะปรับให้รูปภาพมีขนาดที่ล้นหรือเลยจากขอบของหน้ากระดาษออกไปนิดหน่อยนะครับ และเราสามารถคลิกค้างที่รูปภาพแล้วก็ปรับตำแหน่งเขาได้ตามความต้องการนะครับ ดังนั้นในระหว่างนี้เราปรับได้ทั้งขนาดและเราปรับได้ทั้งตำแหน่งของรูปภาพนะครับ ผมก็จะใช้ประมาณนี้ครับ จากนั้นผมจะทำการเปลี่ยนตัวข้อความให้กลายเป็นสีขาวครับ เพื่อให้ตัวหนังสือดูโดดเด่นและดูชัดเจนมากยิ่งขึ้น และเพื่อเป็นการขับเน้นให้ตัวหนังสือชัดขึ้นมาอีก ผมจะทำการคลิกเลือกไปที่รูปภาพมาที่ Ribbon Picture Format เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะไปที่หมวด Adjust นะครับ ที่หมวด Adjust เราก็จะมีตัวเลือกที่หลากหลายนะครับ เช่น เราสามารถเลือกไปที่ Artist Effect ครับ ก็จะมีลักษณะพิเศษต่างๆ ให้เลือกใช้งานตามความต้องการนะครับ ตรงนี้ผมจะลองเลือกไปที่ Film Grain นะครับ อันที่ 2 ครับจะเป็น Color ครับสำหรับการปรับในส่วนของ Color Saturation สิ่งที่เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนก็จะเป็นเรื่องของความสดใสของภาพที่จะเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับ เช่น ถ้าผมเลือกมาทางขวา ซึ่งค่า Saturation ขึ้นไปอยู่ที่ 400%นะครับ ภาพก็จะดูสดใส แต่ถ้าผมลดมาที่ saturation 33%ก็จะเห็นว่าจากสีที่เคยสดๆ ก็จะกลายเป็นสีที่ดูอึมครึมขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เลือกใช้ได้ตามความต้องการ ผมต้องการความสดใสในระดับหนึ่งนะครับ ก็จะเลือกไปที่ saturation 300%ครับ color tone color tone ก็จะเป็นเรื่องของโทนร้อนและก็โทนเย็นนะครับ ตรงนี้ก็เลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมเช่นเดียวกันครับ ซ้ายมือจะเป็นฝั่งโทนเย็น ก็จะเห็นว่าตัวเลขค่าโทนสีก็จะมีค่าหน่วยเป็น K หรือว่า Kelvin นะครับ ดังนั้นตัวเลขน้อยๆ ก็จะเป็นโทนเย็น ถ้าเป็นตัวเลขเยอะๆ ก็จะเป็นโทนร้อนนั่นเองนะครับ ตรงนี้ผมจะเลือกใช้โทนร้อนนะครับสำหรับการปรับแต่ง Color ประมาณนี้นะครับ ทดลองใช้ได้ตามความต้องการ เพราะว่าในแต่ละตัวเลือกโปรแกรมก็จะมีรีวิวให้ดูเป็นตัวอย่างประกอบไปด้วยนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นตัว Correction Correction ตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Sharpen และ Soften ซึ่งก็จะทำให้ภาพดูแข็งขึ้นหรือนุ่มนวลลงนะครับ Bright and Contrast ก็จะเป็นในเรื่องของความสว่างและความอิ่มสี เดี๋ยวตรงนี้ผมจะลองเลือกไปที่ Brightness ลบ 20% และ Contrast อยู่ที่บวก 20% หมายความว่าให้ภาพดูมืดลงและมีความอิ่มสีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เรียบร้อยแล้วนะครับ ในเบื้องต้นก็จะได้ผลลัพธ์ประมาณนี้ ในเคสนี้ผมยังมองว่าในบริเวณด้านล่างของหน้าปก ภาพประกอบที่นำมาใช้งานมีรายละเอียดค่อนข้างมาก และทำให้ตัวข้อความดูไม่เด่นชัดนะครับ ดังนั้นเพื่อให้ข้อความในส่วนนี้ดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นไปอีก ผมก็จะไปที่ Ribbon Insert ครับ จากนั้นไปที่หมวด Illustration และจะไปที่ Shape เพื่อเลือกรูปวาดแบบสี่เหลี่ยมครับ วาดลงไปในบริเวณที่ผมต้องการนะครับ จากนั้นครับผมจะไปที่บานหน้าต่าง Format Shape ด้านข้างตรงนี้นะครับ จากนั้นเลือกไปที่ Fill and Line ครับ ในส่วนของ Fill ผมจะเลือกเป็น Gradient Fill จากนั้นจะทำการเลือกสีตัวที่ 1 เป็นสีดำนะครับ และสีตัวที่ 2 ผมก็จะเลือกเป็นสีดำเช่นเดียวกัน แต่ว่าจะปรับในส่วนของ Transparency ให้เป็น 100 นะครับ เพื่อให้ดูโปร่งใสขึ้น ก็จะเกิดการไล่เฉดสีจากด้านที่เป็นสีเข้มไปหาส่วนที่เป็นสีจางลง เราก็จะได้ลักษณะของการไล่เฉดที่สวยงาม จากนั้นในส่วนของลายจะเลือกเป็น no line ครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราจะต้องทำให้วัตถุสี่เหลี่ยมไปอยู่ด้านหลังตัวอักษร เช่นเดียวกันกับภาพกราฟิกนะครับ ดังนั้นก็ดูให้แน่ใจว่าคลิกเลือกที่เจ้ากล่องสี่เหลี่ยมที่เพิ่งจัดการไปเมื่อสักครู่นะครับ จากนั้นไปที่ Ribbon Format Shape แล้วก็ไปที่หมวด Arrange เลือกไปที่คำสั่ง Position นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ More Layout Option เช่นเดียวกันกับรูปภาพครับ เราจะไปที่ Text Wrapping แล้วก็เลือกตัวเลือกเป็น Behind Text ครับ จากนั้นกดโอเค ก็จะเห็นว่าตอนนี้วัตถุที่เป็นสี่เหลี่ยมก็จะถูกย้ายตำแหน่งไปอยู่ด้านหลังตัวอักษรนะครับ ในกรณีที่เราต้องการที่จะปรับแต่งตัวหนังสือ และในระหว่างที่มีการปรับแต่งตัวหนังสือหรือว่าข้อความที่หน้าปก และไม่อยากจะไปสัมผัสหรือไปแตะต้องกับวัตถุที่เป็นกราฟิก หรือรูปภาพประกอบที่เคยได้ใส่ไว้ เราสามารถที่จะทำการบล็อกไว้ชั่วคราวนะครับ โดยการคลิกไปที่วัตถุชิ้นนั้นนะครับ เช่น คลิกไปที่รูปภาพที่เป็นพื้นหลัง จากนั้นไปที่ Ribbon Picture Format ครับ แล้วก็ไปที่หมวด Arrange คำสั่ง Position และไปที่ More Layout Option ครับ ที่แท็บ Position ตรงหมวด Option นะครับ ให้ติ๊กเลือกในส่วนของ Lock Angle ไว้นะครับ แล้วกดโอเค และเช่นเดียวกันนะครับ วัตถุที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยม เราก็จะทำเช่นเดียวกันครับ คลิกเลือกไปที่กล่องที่เราได้ทำไว้ จากนั้นไปที่ Ribbon Shape Format เลือกไปที่หมวด Arrange คลิกไปที่ปุ่ม Position นะครับ แล้วเลือกคำสั่งไปที่ More Layout Option ที่แท็บ Position เราก็ติ๊กเลือก Lock Angle เช่นเดียวกันครับ กดปุ่มโอเค เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหน้าปกรายงานหรือหน้าปกเอกสารที่ถูกตกแต่งโดยใช้ภาพกราฟิก หรือว่าภาพถ่ายเป็นพื้นหลัง ก็หวังว่าทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ทดลองนำไปประยุกต์ใช้งานกันดูนะครับ ไว้ยังไงพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับในครั้งนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ